สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปบุกบ้านลูกค้านะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะพามาลงน้องปลากันนะคะ นี่เลย นี่ก็เป็นสระบ้านลูกค้านะคะ ไปชมกันเลย หลังจากที่เรานะคะทำการขนน้องปลามาไว้ที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักน้ำนะคะ ในการลงปลาครั้งนี้นะคะ ก็เป็นรอบที่2แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คาร์ฟญี่ปุ่นนะคะ ปลาแดง แล้วก็ปลาตองลายนะคะ แล้วก็มีปลาคาร์ฟนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ นี่คนนี้นะคะก็คือพี่นัทนะคะของเรานั่นเอง ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ต้อนน้องก่อน น้องว่ายหนีไปไกลเหลือเกินนะคะ พี่นัทก็จะทำการต้อนน้องแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยน้องๆกันนะคะ ไป ต้อนก่อน ในบ่อรอบที่แล้วเนี่ยก็ รอบที่แล้วเราจะปล่อยมังกรเผือกนะคะ แล้วก็มีคิงคองอ่างเปา แล้วก็มีคาร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะคะ อีก2ตัว เดี๋ยววันนี้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูลายดีกว่าว่าน้องสวยแค่ไหนนะคะ ดูพี่นัทเตรียมตัวนะคะ จะลงบ่ออีกแล้วนะคะ ชีวิตนี้มีแต่ลงบ่อเท่านั้นนะคะกับฟาร์ม โหหวาดเสียวลื่นเนาะ จะทำการปล่อยตัวแรกแล้วนะคะ ก็คือน้องเป็นคาร์ฟนะคะ เดี๋ยวพี่นัทของเรานะคะ ก็จะให้ดูชัดๆกันเลยนะคะ สีที่อยู่ในน้ำนะคะ กับสีที่อยู่ข้างนอกนะคะ โอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าน้องดิ้นหรือเปล่า น่าจะไม่ดิ้นนะ โอ้ยสวยนะเนี่ย ตัวใหญ่มาก ไปน้อง ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กันนะ ก็สวยไม่แพ้กันนะ น้องจะออกแดงๆขาวๆนะ โอ้ เดี๋ยว เคร่งเครียดมากพี่นัท นี่ลูกค้าก็จะตกแต่งสไตล์ธรรมชาตินะคะ มีหิน มีต้นไม้นะคะ เมื่อกี้แอบเห็นข้างๆบ่อนะคะ แอบเลี้ยงมอสด้วย นี่ เดี๋ยวให้มาดูนะคะ ปลาคาร์ฟเชื่องทุกตัวเลยนะที่ฟาร์ม แปลกจังเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูน้องคนนี้นะคะ หนูวายมาแล้วมาแล้ว เพื่อนในบ่อก็ มากันจัง นี่ เหมือนจะดิ้นนะคะ แต่ น่าจะอุ้มออกมาได้แหละ ฝีมือพนักงานฟาร์มเรา นี่สวยมาก โอ้ดูจ้ะ โอ้โห สวยเนาะ ตัวใหญ่ด้วย <laughs> แล้วดูแกเล่นกับปลา ปล่อยน้องไปเถอะ ไปเลย <laughs> ไปจ้า ตัวที่สอง เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ โอ้โห ดูน้องสำรวจใหญ่เลยที่สระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะคะ น้องก็จะเป็นปลาตองลายนะคะ ปลาตองลายที่ คล้ายๆกับปลากายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ปลาตองลาย ปลาตองลายก็ลักษณะก็จะแบนๆนะคะ เดี๋ยวให้แกเอาออกมาให้ดูก่อน กี่ตัวเนี่ยวันนี้น่าจะ2 หรือ 3ตัวเนี่ยแหละที่จะเอามา ลงบ่อนะคะ นี่เห็นไหมปลาตองลายนะคะปลาตองลายก็จะเป็นจุดๆเล็กๆแต่ว่าถ้าเหมือนปลากายอ่ะจะเป็นจุดกลมๆใหญ่ๆนี่ดูน้อง โอ้แทบไม่มีเนื้อเลยเนาะทำลูกชิ้นไม่ได้เนี่ยตัวนี้ ดูนี่ บาง <laughs> บางทุกตัวเลยอ่ะ ต้องดูว่ากระดาษ A4 กับปลาตัวนี้อะไรจะบางกว่ากันนะคะโอ้กินไม่อิ่มเลยเนี่ยถ้าเอาไปกินนะคะ ดูแล้วแกจับเล่นปลาทุกตัวเลยค่ะเลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ มืออาชีพนะคะ ก็คือใกล้ชิดกับปลาทุกวันนะคะก็คือเนี่ยปลาคือชีวิต เดี๋ยวน่าเครียดมาก <laughs> มาเดี๋ยวเรามาต่อนะคะคลายแม็กของเราก็คือน้องมังกรแดงนะคะ Super Red F3 ของเรานั่นเองโอ้ต้องขอบคุณลูกค้าใจดีมากเลยนะคะ โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
ก้าวเอง
มาดูนะคะมาดูตัวจริงกันดีกว่าว่าน้องจะสวยแค่ไหน อุ๊ยมังกรเนี่ยเป็นปลาที่ชอบกระโดดมากเลยนะคะไม่รู้ว่าน้องพอน้องตกใจอ่ะน้องจะกระโดดนะคะ เดี๋ยวดูพี่นัทนะคะว่า ไหนดูสิโอ้โหว้ายไปเอ้า ไปซะแล้ว <laughs> วันนี้ภารกิจของเราก็จบลงแค่นี้แล้วนะคะ ฝากติดตามฟาร์มปลามังกรหาดใหญ่ไว้ด้วยนะคะคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรกันนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย